นี่เราจะมาขจัด คราบสีตกกันนะคะ ลูกค้าสีแดงตกใส่สีขาวนะคะ เห็นไหมคะ เราจะใช้คู่เก่งนะคะ น้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวร่วมกับไฮเตอร์มาเลแช่ซักขจัดคราบสีตกนะคะ ส่วนผสมน้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวหนึ่งส่วนไฮเตอร์มาเลหนึ่งส่วนได้เลยนะคะ เพราะเป็นผ้าขาวหนึ่งต่อหนึ่งได้เลย ใส่ผ่านน้ำน้ำแค่พอท่วมผ้าพอนะคะ ถ้าไม่ออกเราสามารถเพิ่มมาเลได้นะคะ แช่ไว้อย่างนี้นะคะ ลูกค้า แช่ไว้สัก สิบถึงสิบห้า นาทีก็ได้ค่ะ พอออกแล้วเราก็ไปซักตามปกติได้เลย เดี๋ยวขอเวลาแช่สักแป๊บนะคะ แล้วเราจะมาดูผลงานกันนะคะ ว่าสีที่ตกใส่ผ้าขาวนี่จะหลุดออกไหมนะคะ เดี๋ยวมาดูผลงานกันอีกรอบค่ะ เรามาดูผลงานกันนะคะ หลังจากที่ใช้คู่เก่งน้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวร่วมกับไฮเตอร์มาเลนะคะ แช่ซักขจัดคราบสีตกนะคะ ผ้าสีขาวสีแดงตกใส่นะคะ ลูกค้าหลุดออกไปหมดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือวิธีการสาธิตที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ